หลุดอัปเดตโมเดลผลมังกรใหม่ที่แอดมินยังไม่ได้เปิดเผยนะครับท่านผู้ชม หากใครสนใจเว็บบริการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แนะนำร้านนี้เลย ยี่สิบสี่ Pay บริการกดผลกด game pass ราคาถูก แถมยังมีกล่องสุ่มไก่ตันราคา หนึ่ง บาท และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย ใครสนใจอย่าลืมนะครับทุกคนลิงก์ใต้คลิปนะครับ Red Shop บริการขายไอดีไก่ตันที่ราคาถูกที่สุดในประเทศไทย มีตั้งแต่ ไอ ดี หลักสิบจนถึง ไอ ดี หลักร้อย แล้วก็พี่ลืมบอกอีกอย่างด้วยนะครับท่านผู้ชมคือร้าน Red Shop นะทุกคนขาย ไอ ดี ไก่ตันราคา หนึ่ง บาทนะครับทุกคนโคตรถูกโคตรเวอร์นะครับทุกคนอย่าลืมไปหาอุดหนุนกันได้นะครับท่านผู้ชม เปิดวาร์ปไก่ตันราคา หนึ่ง บาทมีอยู่จริงซื้อแล้วได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่การสุ่มเติมสต็อกไก่ตันทุกๆวันเลยนะครับท่านผู้ชมเข้าเกมมาแล้วเลเวลตันจริงๆนะครับทุกคนมีหมัด god ด้วยนะทุกคนร้าน ดี ซี Shop นะทุกคนจำหน่ายไก่ตันราคาถูก แล้วก็พวกไก่ตันต่างๆนะทุกคนเยอะแยะอีกมากมายทุกคนแล้วก็รหัสไก่ตันเผ่า วี สี่ นะทุกคนโอ้โหผีโคตรเยอะเลยนะทุกคนแล้วก็กดผลกด game pass อื่นๆอีกมากมายทุกคนโอ้โหโคตรเยอะเลยทุกคนแล้วก็เติม Robux rate สุดคุ้มใครสนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสชาวรุ่น Blox Fruits ทุกคนสุขๆท่านกันด้วยนะครับพบกับพี่อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะพาทุกคนไปดูรูปหลุดของผลมังกรนะทุกคนที่จะเป็นทางด้านโมเดลใหม่นะทุกคนก่อนที่จะอัปเดตนะทุกคนหรือนี่อาจจะเป็นการโครงการแฮกหรือเปล่าทุกคนเอออาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่าแอดมินยังไม่ spoil แล้วคนอื่นเขาเอามา spoil ได้ไงหรือว่าเขาอาจจะแฮกก็ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดูนะทุกคนว่ามันจะเป็นรูปแบบลักษณะแบบไหนนะครับท่านผู้ชมมาทุกคนก่อนที่จะไปดูเดี๋ยวพี่ขอมาสุ่มผลนะครับทุกคน <laughs> สุ่มผลอีกแล้วก็อีกแล้วนะทุกคนเช่นเคยนะทุกคนตาม step ของช่องเรานะช่องเราไม่มีเกลือนะครับทุกคน <laughs> จริงหรือปะจริงปะหรือเปล่าทุกคนอาจจะไม่ใช่นะครับ ทุกคนอาจจะมีเกลือเล็กน้อยแต่ก็ช่างเถอะครับ ทุกคนมาครับ ทุกคนวันนี้พี่ได้สูตรจากคนดูมาหนึ่งคนนะครับทุกคนก็จะเป็นของน้องคนนี้เลยนะครับสูตรสุ่มผลหนึ่งวิ่งรอบคนสุ่มหนึ่งครั้งสองใช้ skill ผลยาง skill ไหนก็ได้สามกระโดดสามครั้งแล้วสุ่มเฮ้ยสูตรนี้มันจะได้ผลอะไรนะ คนดูมาทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาลองทำดูนะครับก่อนที่จะไปสุ่มผลทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่ให้ถึง ห้าหมื่น subscribe กันด้วยนะครับทุกคน <gasps> เพื่อให้ถึงเป้าหมายของพี่นะครับทุกคนในปีนี้นะทุกคนทุกคนกดยังกดยังกดยังที่รักค่ะ วิ่งรอบคนสุ่มใช่ปะวิ่งรอบคนสุ่มหนึ่งครั้งนี้นะหนึ่งครั้งแล้วนะโอ้ยอันนี้กี่ครั้งแล้วโอ้ยช้างมือเถอะครับทุกคนแล้วก็สองนะคนใช้ skill ผลยางเอ้าชิบหายแล้วลืมไปไม่ได้ใช้ผลยางทุกคน
Two seconds later.
skill ไหนของผลยางอะอ่าเขาบอกว่าใช้ skill ไหนก็ได้ใช่ปะใช้ skill ไหนก็ได้มาเดี๋ยวใช้ skill ทั้งสาม skill เลยครับ หนึ่ง สองแล้วก็ สามนี่ทำหมัดรัวแบบนี้นะทุกคนแล้วก็กระโดดใช่ปะใช่ทุกคนอ่ากระโดดสามครั้งแล้วซุ่มกระโดดนะครับทุกคนหนึ่งอ่าหนึ่งสอง สามปึ๊บ ขอให้ได้ผลดีๆขอให้ได้ผลดีๆมา มากดเลยตึ๊บโอ้ คนดูเฮ้ยผลโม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 จิ สูตรอะไรเนี่ยน้องชายโอ้ยน้องเอาสูตรอะไรเนี่ย โคตรเกลือเลยครับน้องชายโอ้โหอันนี้คือแบบเกลือจริงๆนะทุกคนโอ้โหท่านผู้ชมสูตรคนดูอะไรวะเนี่ยคนดูถ้าคนดูแบบมีสูตรดีๆหรือสูตรเจ๋งๆแจ๋วๆอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับทุกคนขอให้สูตรไม่เกลือนะทุกคนไม่อยากได้เกลือนะครับทุกคน <laughs> ขอไม่เกลือนะทุกคนสูตรที่ทุกคนดูคอมเมนต์มานะครับท่านผู้ชม มาครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในทวิตเตอร์ของฝรั่งท่านหนึ่งนะทุกคนที่เขาอ่าเอารูปมาแต่ไหนก็ไม่แน่ใจนะทุกคนก็จะเป็นทางด้านรูปอ่าตัวนี้เลยนะครับทุกคนนี่ครับที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอลองปรุงลองแปลนะไม่เหมือนเดิมแน่นอนไม่รู้อันซ้ายคืออะไรนี่ครับอันนี้คือน่าจะเป็นทางด้านหัวกระโหลกของมังกรนะครับทุกคนที่อ่าเวลาทำ map แล้วแบบยัดลงในอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะมีเป็นแอปสตูดิโออะไรเกมอะไรสักอย่างนี่แหละครับทุกคนอันนี้คือพี่เรียกชื่อไม่ถูกพี่ก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะทุกคนเพราะว่าพี่ไม่เคยสร้าง map นะครับท่านผู้ชมแต่พี่พอรู้อยู่นะนี่ครับแล้วก็จะเป็นอันอ่าทางด้านอันนี้เลยนะครับทุกคนโมเดลของผลมังกรนะดูดิอันนี้คือยังไม่ได้ใส่สีใส่อะไรนะทุกคนแค่ปั้นแบบเป็นโมเดลอ่าอ่าเหมือนดินน้ำมันไว้เฉยๆนะทุกคนเนี่ยรอแต่งเติมสีอะไรนะครับทุกคนดูดิเชดรู้สึกว่าหัวแบบมันเปลี่ยนหรือเปล่าหรือเหมือนเดิมวะเออว่ะอาจจะไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนอ่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนเนี่ยซ้ายกับขวาทุกคนนี้ก็จะเป็นทางด้านหัวกะโหลกศีรษะอ่าอาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าไอเทมสวมใส่หรือเปล่าเออ อาจจะเป็นไอเทมสวมใส่หรือเปล่าคนดูแบบเป็นกะโหลกของมังกรอะไรเงี้ยโอ้โหอาจจะเป็นไปได้นะครับทุกคนแล้วก็อีกอันนึงนะทุกคนก็จะเป็นทางด้านอันนี้เลยนะครับทุกคนนี่ครับดูดิเฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นทางด้าน skill F ของผลมังกร revamp rework ใหม่หรือเปล่าเพราะว่าอ่าตัวละคร Roblox อันนี้คุ้นๆนะครับนู่นน่าจะเป็นชาฟี่หรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างนะครับทุกคนอ่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะทำโมเดลผล อะไรต่างๆอะครับทุกคนเนี่ยดูดิอาจจะเป็นทางด้าน skill ของอ่า skill F หรือเปล่าคนดู skill F ของผลมังกรเดี๋ยวพี่ลองแปลดูนะครับทุกคนนี่ครับ dragon โอ้โหมันหลุดนะครับทุกคนมันหลุดฟอร์มนะทุกคนเฮ้ยคือมันเป็นภาพหลุดนะครับทุกคนอันเนี้ยอุ้ยเช็ดเคอ่าเอาตรงๆนะคือแบบแอดมงแอดมินยังไม่สปง spoil เลยนะทุกคนคนอื่นอ่า spoil แล้วอ่ะทุกคนดูดิเช็ดเค รูปหลุดดูดิอ่าพวกแบบหางอะไรก็จะน่าจะใหญ่ขึ้นนะทุกคนไม่เหมือนแบบเออเหมือนเดิมนะทุกคนไม่เหมือนแบบอ่าอันเก่าทุกคนอันเก่าก็จะเป็นแบบกลางๆยังไงก็ไม่รู้คนปีกแดงๆนะ <laughs> เหมือนปีกแวมไพร์หรือปีกอ่ะอะไรสักอย่างนี่แหละครับทุกคนแต่ว่าเวอร์ชันใหม่โอ้โหโคตรเท่เลยนะครับมันเป็นแบบนี้จริงๆนี่คือแบบเยอะจัดเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกอันนึงนะทุกคนก็จะเป็นทางด้านอันนี้เลยนะทุกคนที่พี่บอกว่าเขาได้ทำการยงทำการยัดลงไปใส่ในเกมอ่ะ Blox Fruits แล้วทุกคนดีครับพวกโมเดลต่างๆนะอันนี้อ่าอันนี้สองนี่น่าจะเป็นทางด้านโมเดลลงโมเดลเรือหรือเปล่าเรือข้างหลังหรือเปล่าอาจจะแบบปรับปรุงใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นหางของ T-Rex นะทุกคนอันนี้เป็นหางของ T-Rex นะที่เขาได้ยัดลงไปใส่นะทุกคนนะปัจจุบันก็มีผล T-Rex มาแล้วนะทุกคนแล้วก็อันนี้คือโมเดลของผลมังกรนะทุกคนนี่ครับอันนี้ก็คือแบบอ่าของอ่าคิซึเนะนะทุกคนเป็นอ่าอะไรเขาไม่รู้ช่างมันเถอะครับคุณดูแล้วก็พวกอื่นๆก็จะไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนน่าจะแบบพวกที่พี่แบบ spoil ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากมายแล้วนะทุกคนก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม เอาแล้วนะครับทุกคนคลิปก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับทุกคนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปพี่นะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเท่านี้ละครับบ๊ายบายวูบปุ้ม